ขวดมันก็เลยละปั้นไว้ อืมปั้นไว้เขาย้ายแล้วมาปลูก เอ้ย ใช่ หัว ผมผมกูด่าผมกูดิ ให้เราปลูกที่ไว้ให้ผลโตมามันออก
แกงงู แกงงู
ปลูกทั้งเลยแต่เราปลูก
แกงงู
เอา นี่ก็ไปได้ไกลตื่นเว้ย บอกไปบ่ได้สองว่าสามว่า นี่ก็ถือดินตัวนี้ขึ้นมาใส่บักลายนี่ เดี๋ยวผมตกตัวหนึ่งมันค่อยแก้ตัวนี้ไป
ว่า ว่าปันนิยายแกซะเลยปุ๋ยมันเนี่ย
แกซะเลยอยากในใจอยาก แกแล้วก็ไถผมเลย มันตกบ่พอรถเนี่ยดอกตัวเดียว จะมันจะตกมาผมบ่ดอกข้างไว้ก่อน ผมสิตา เราดูตัวนี้มาปลูกปลูกยังไม่ได้กินเลย เราตัวนี้มาปลูก มันบอกมาบุญว่าไฟรักแต่แต่เจ้าจะไปไกลเด้อไกลเด้อนะเขาจับปลูกไปปลูก
อ่า
แต่ว่าปล่อยแต่เศร้าก็ดี
ก็ฟักเรื่องงัวงัวอะไรก็บอก
บ่แล้วบ่ให้บ่นั่นเฮาเสามาเกี่ยวน่ะ
งัวก็บอก
เดี๋ยวเอ๊ะมันยากว่า แต่มาปล่อยไฟก็ดี แต่มาปล่อยแต่เศร้าว่าปล่อยของไหนถึงแม่นอยู่หรอ ใกล้ท่วมเขาของกู พอสุดใจเอามือเสียมา
ว่ายาหน้าเหมือนก็จะออกมาที่อื่นด้วย
ว่าเบิดเฮ็ดจะได้ดักของเขาอ่ะ เขาสั่งให้เฮ็ดก็เฮ็ดไปแล้ว
แบ่งคนละเคย
ฮะ
แบ่งสองคน
ถามผู้แล้ว
ตัวนี้ไหม
แบ่งสามคือเขา ผู้ไล่กลัว ว่าเท่านั้นตัวพอหาให้บ่ได้
แบ่งแบ่งสิ
แบ่งไปทางจังสี่ทีถือข้างตัว ถือข้างคืนน่ะก็ไปหน้า โว้ยแบ่งสามคนนี่จะได้ได้
ที่คุณก็แบ่งสามเหมือนกัน
ผู้ละสองอันนี้เออ
พ่อแม่ว่าต้องแบ่ง
บ่บ่เอา เดี๋ยวไปเห็นหยัง
เอาเอาไว้เพื่อผู้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านั่นแม่จักไรคนละไร
บ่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 แล้วแต่มันสิ แล้วแล้วแต่มันสิเฮ็ด
เอาไว้เพื่อคนละคนละไร
บ่เพื่อดอก เดี๋ยวว่ามึงก็เลี้ยงกูก็เลี้ยงแบบนี้บ่เอา
นั่นนะแต่มันได้เลี้ยงเอาตัว
อืมบ่มัก
ว่ามันจังถือมันจังแม่น
บ่บ่ถือก็เขาเขาพอกันเพิ่นนี่ได้ที่เราเว้าไป ไปย้อนเลี้ยงตัวมันจะได้หลายกูหมู่คือบ่เห็น
แต่ว่าการนั่นละให้มันได้หลายกว่าหมู่ให้มันนั่น
มันได้หลายมันบ่พอตีล่ะ
ให้มันเลี้ยงเอาผู้ว่าของพอส่วนของพอ
มันเลี้ยงผู้เดียวใครบ่บัดเจ็บเป็นอุรุมาก็กังจังกังจังน้ำ ตายไปแล้วมันได้พระน้ำดอกเฮ็ดไว้ลูกเบิดทันใดยังก็ดี เฮ็ดให้มันแล้วไปมันก็แล้ว เว้นบ่เขาต่อย พอว่า
จำบ่ได้หาบ่พอ
อิหยัง
ยังว่าดาวน์โหลดเพลงนี้มันเฮ็ดกดบ่ได้
เพลงหยังล่ะ
อันลายังน้องสิดาวน์โหลดนั่น
ดาวน์โหลดใน YouTube นี่
โอ้
นี่เด้ดาวน์โหลด
โอ้ หาบ่พอ สิเป็นจังซี่
มันมันก็ได้คือเพิ่นว่าดินบ่มันบ่ น้อยบ้านเฮาบ่มัน โอ้ยดินตัวนี้คือใส่มันงามบ่จ้ะ
มันบ่งามคือดินโพนเขาเนาะ
งาม ตัวนี้มันดินตกรอบของก็ได้ปลูกหยังก็บ่เป็น มันเป็นดินหิน ดินดาบดินเหนียวดินเหนียว ด้วยพาเขาล่ายาวจากปีนี้ปีนี้เรียกก็เล่า เราเนี่ยเลย เขาอะไรนี่เป็นคือปรับพักคนตลาด ให้เขาเบิ่งเอาอยู่ เอาบ่ไม่ดินเนี่ยเขาว่า บ่ได้สองคนบ่ได้เลยกันเอ้ยน้ำท่วมก็ต้องให้ได้น้ำกัน มันจะบ่ได้เว้ากัน มึงจะได้หลายก็มึงหาซื้อเอาเอง
เออมันคือแจ้งกัน
เฮาเฮายังบ่มีปัญญาซื้อไว้บอกว่า พ่อแม่บ่ให้ผมมีแต่ให้ลูกควาย
พุทธ
แพงหัวไป บ่มีอะไรเลยที่หาหมื่นมีอะไรแสน
ตะกี้เนาะไปละสามสี่หมื่น้
เฮ ยมันสามสี่หมื่นก็บ่ยัดเอ้ย พออะไรไปเอาถุงตะเอกที่กี่ไม่จังนึงก็จับเอาตี ไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัวอยู่หอดดันแว่งกู
มันไปซื้อน้ำพญายนี่ไรละสามหมื่น
เออ
ข้าวเดียวผมลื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 ม
มึงจะได้น้ำมึงไปเอาถุงตะเอกสมมติว่าตะกี้พอ
เดี๋ยวไฟ
บ่มีเนี่ยว่ะ น่ะเบิ่งไปหยังก็ซะมันก็สอดรูด เฮานั่นจับโยกขึ้นโยกลงเสืออยู่ ผมลุ้นว่าไฟนั้นแปะอยู่เจ้าจังจับได้กูว่า แม่นบ่ว่าเฮาจับยกขึ้นยกลงมาว่างั้น
เมื่อ
ว่าจั่งใด
แล้วเมื่อนี้เดี๋ยวไปปลูกที่นี่ของอยู่
ฮะ
ปั่นอยู่บ่
ไปฟันแล้วมันงาม
มันงามหมดตัว
งามอยู่มันแน่น ตาเพิ่นจะปลูกของ ได้แล้วคนมาปลูก แต่ว่าปลูกปลูกเฮ็ดคือๆได้อยู่ปลูกปลูก โอ้โหยาพวกกูเว้ยบ่ เว้ยบ่บ่คือเอาเพิ่น ถ้าเราบ่เฮ็ดบ่แปลนได้น่ะ ที่ตัวเราหุ่นแปลนของเราแม่ปลากูว่า เออปานปลาไหลอยู่